ปัจจุบันการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขยายเข้าสู่กลุ่มเด็กและเยาวชนมากขึ้น จากปัจจัยต่างๆ เช่น ความอยากรู้อยากลอง กลุ่มเพื่อน การเข้าถึงสื่อโฆษณา ส่งผลให้อายุเฉลี่ยของเยาวชนที่ดื่มสุรามีตัวเลขต่ำลง และมีนักดื่มหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้น ถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเยาวชนเหล่านี้คืออนาคตของชาติ รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้รวมไปถึงการออกกฎหมายมาควบคุมการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากข้อมูลการสำรวจพฤติกรรมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าภาพรวมของนักดื่มในกลุ่มประชากรผู้ใหญ่ค่อนข้างคงที่ โดยมีทิศทางลดลงเล็กน้อย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีความชุกอยู่ที่ร้อยละ สามสิบสองจุดสาม ซึ่งลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสองสอง หรือลดลงเฉลี่ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ต่อปี อย่างไรก็ตาม การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของกลุ่มเยาวชน กลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ในช่วง สิบสาม ปีที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบสี่จุดห้า หรือเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ สี่จุดเก้าหก ต่อปี นอกจากนี้การสำรวจยังพบว่าคนไทยใช้เวลาเฉลี่ยเพียง สี่จุดห้า นาที ในการเดินทางไปร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จริงๆประชากรไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยดื่มเหล้าเนี่ยประมาณเกือบเกือบยี่สิบล้านคนนะคะแล้วก็ในจำนวนนี้ ประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนเนี่ยเป็นวัยรุ่นแล้วก็เยาวชนนะคะซึ่งจำนวนคนที่ดื่มที่เป็นวัยรุ่นกับเยาวชนเนี่ยเป็นที่น่าตกใจว่ามันเพิ่มมากขึ้นมาทุกปีทุกปีเลยคนที่มีปัญหาในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะไม่คิดว่าเขาเป็นปัญหา นะคะแต่คนที่จะมีปัญหาก็คือสังคมหรือว่าคนในครอบครัวมากกว่านะคะซึ่งตรงนี้เราต้องพยายามที่จะทำอย่างไรถึงจะให้เจ้าตัวเองเนี่ยยินยอมที่จะรับการรักษาเพราะถ้าเจ้าตัวไม่ยินยอมที่จะรับการรักษาเนี่ยทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะลดหรือว่ารักษาในเรื่องของการติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญค่ะคือทำยังไงถึงจะยอมให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้ตัวเองแล้วก็ยอมเข้ารับการบำบัดรักษา
ในการแก้ปัญหาเรื่องนักดื่มหน้าใหม่ การใช้กฎหมายเข้ามาควบคุม การเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดูเหมือนว่าจะได้ผลที่สุด หลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีคำสั่งคสช.ที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการควบคุมการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณใกล้สถานศึกษาออกมา ผลที่ได้จากคำสั่งนี้เริ่มปรากฏหลังจากที่มีสถานประกอบการบริเวณใกล้สถานศึกษาได้ทยอยปิดตัวลงไป แต่ผลเกี่ยวกับการลดนักดื่มรุ่นเยาว์ยังไม่เห็นผลชัดนัก
อย่างที่ทราบกันนะฮะว่าทุกวันนี้เด็กเยาวชนเขาดื่มเพิ่มขึ้นและจากการศึกษาเราพบว่าสาเหตุหนึ่งที่เด็กดื่มเพิ่มขึ้นนี่นะฮะเพราะว่ามันมีร้านเหล้า ไปตั้งอยู่รอบๆสถานศึกษา ทีนี้เนี่ยในเมื่อเราเห็นว่าตรงนี้เป็นสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะครับแล้วกำลังเจ้าหน้าที่ที่จะไปนั่งเฝ้า ไม่ให้มีการขายให้เด็กไม่ให้มีการขายเกินเวลาเนี่ยกำลังเจ้าหน้าที่มันไม่พอ นะครับจึงมีแนวคิดเชิงนโยบายมาว่าควรจะมีกฎหมายมาควบคุมสำหรับการดำเนินการนะครับจะเริ่มตั้งแต่การกำหนดเขตพื้นที่ก่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยในระดับอุดมศึกษาอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษา ตอนนี้เนี่ยกำหนดเขตพื้นที่เสร็จแล้ว ระหว่างนี้เนี่ยก็จะมีการดำเนินการสุ่มตรวจนะครับซึ่งหลายพื้นที่ก็มีการดำเนินการแล้วในหลายจังหวัด ร้านเหล้าตรงนี้หายไปเกือบหมดแล้วรอบๆมหาวิทยาลัยนะครับตรงนี้ก็เป็นผลของกฎหมายที่ออกมาแล้วสามารถบังคับใช้ได้จริง ระยะแรกเนี่ยเราจะเห็นผลว่าเด็กนักศึกษาเข้าถึงยากขึ้นอันนี้เป็นผลเบื้องต้นเลยนะครับ แต่ระยะปลายๆว่าหลังจากออกมาแล้วเนี่ย เนื่องจากมันเพิ่งออกมันได้แค่ปีเดียวนะฮะเราก็จะมีการติดตามประเมินผลเรื่อยๆว่า ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันลดจำนวนเด็กที่ดื่มได้จริงหรือไม่ อันนี้จะทำการตรวจสอบเรื่อยๆนะครับ
การแก้ปัญหานักดื่มรุ่นเยาว์เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกที่มีมาหลายยุคหลายสมัย กฎหมายหลายฉบับมีออกมาเพื่อควบคุมการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเยาวชน แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆ คือการปลูกฝังให้เยาวชนเข้าใจถึงผลกระทบที่มาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของครอบครัวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นหน้าที่ของสถานศึกษา ชุมชน และสังคมด้วย ที่จะช่วยกันปลูกฝังเด็กในเรื่องนี้